ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังกำลังฟังเสียงทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยพันธ์อยู่นะครับ ใครอยากรู้ว่าผมเป็นใครมาจากไหนก็ไปเปิดคลิปเสียงนะฮะทั้งตอนเช้าและตอนเย็นรายการวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็จะรู้เองนะครับว่าผมนั้นเป็นใครมาจากไหนอย่างไร เรากำลังคุยกันเรื่องเดือนตุลาคม เดือนแห่งความเปลี่ยนแปลง และผมก็ขอร้องว่า หลายคนที่เป็นเกษตรกรรายย่อย นะฮะ สิ่งที่ไม่ควรเปลี่ยนแปลงก็คือการปลูกพืชแบบผสมผสานและถ้าบวกกับเรื่องการบริหารจัดการน้ำเข้าไปด้วยก็จะเป็นเรื่องของเกษตรทฤษฎีใหม่ นะที่เรามีตัวเลขนะเป็นแหล่งน้ำสามสิบเป็นนาข้าวสามสิบเป็น พืชไร่ไม้ผลสามสิบ เป็นพื้นที่บ้านสิบนี่แหละอันนั้นก็เป็นตัวเลขของการแบ่งพื้นที่ซึ่งก็ไม่จำเป็นต้องเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยนะครับแต่ว่าโดยประมาณจะเป็นอย่างนั้นนะฮะทีนี้เวลาท่านทำเกษตรผสมผสาน เกษตรทฤษฎีใหม่ก็เป็นเกษตรผสมผสานเนี่ย เราจำเป็นต้องมีความรู้หลายอย่าง ที่แน่ๆ เราจะแค่เก็บกินอยู่ในบ้านอย่างเดียวมันไม่ได้ เพราะเราต้องมีเงินค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์อะไรต่ออะไรที่เป็นปัจจัยเพิ่มขึ้นมากว่าในยุคอดีต นะครับ เราก็ต้องมีการ ค้าขายบ้าง นั่นก็หมายความว่า ท่านต้องมีความสามารถ ในการบริหารจัดการสูงมากนะครับ ไม่ใช่ธรรมดานะ ถ้าท่านปลูกพืชเดียวท่านบริหารจัดการเรื่องเดียว บริหารจัดการยังไง ทำยังไง เราจะได้เงิน นะใช้ตลอด มีเงินรายวัน มีเงินรายเดือน รายสัปดาห์ นะฮะมีเงินรายเดือน มีเงินรายปี ก็หมายความว่า ในพื้นที่นั้น เราต้องปลูกพืชบางอย่าง ที่หนึ่งปี จะได้ผลผลิตหนึ่งครั้ง มะม่วง เงาะลำไยลิ้นจี นะ หรือจะเป็นทุรงทุเรียนก็แล้วแต่นี่ได้เงินปีละครั้ง ถ้าเป็นไม้ผลที่ได้เงินเดือน ทุกเดือน พอปลูกไปห้าเดือนเจ็ดเดือนเก็บผลผลิตได้ตลอด ก็คือฝรั่งมะละกอกล้วย เราก็ต้องปลูกติดที่ไว้ตรงไหนจะเป็นฝรั่งตรงไหนจะเป็นมะละกอตรงไหนจะเป็นกล้วยตรงไหนจะเป็นสวนมะม่วง ส่วนเงินรายวัน เราก็จะได้จากการปลูกพืชผัก และผักที่เราจะปลูกเราก็ต้องมีผักสามอย่างที่ผมพูดบ่อย ผักล้มลุกอันนี้ก็ต้องง่วนอยู่กับเรื่องพวกนี้ ผักบุ้งกวางตุ้งผักชีผักคะน้าปลูกแล้วลื้อลื้อแล้วปลูกอยู่อย่างนี้ ผักกึ่งล้มลุก ตะไคร้กะเพราโหระพาสะระแหน่ นะ ขิงข่ากระชาย นี่นานๆถึงจะลื้อกันสักครั้ง ผักยืนต้น ปลูกทิ้งหลายปีก็จะลื้อ มีอะไรผักหวานบ้าน นอกจากผักหวานบ้านมีอะไรครับชะอม นะต้นแคต้นขี้เหล็ก นี่มีทั้งผักที่ต้นเล็กและก็ต้นใหญ่ อย่างนี้เราจะเก็บได้ทุกวัน ท่านก็ต้องบริหารจัดการให้ดีว่าจะปลูกผักหวานกี่แถวจะปลูก ตะไคร้กี่แถว บางคนบอกโอ้ยไม่เอาผมยุ่งยากหลายอย่างผมไม่ทำแล้ว เดี๋ยวนี้มีบางคนปลูกตะไคร้อย่างเดียว ไปดูฮะ นครปฐมกาญจนบุรี นะครับ ปลูกตะไคร้ ปลูกเป็นแถวเลยทั้งที่ดอนที่ลุ่มทำได้หมด นะบางคนก็ปลูกตะไคร้ แล้วก็ขายตะไคร้ทั้งต้น แต่บางคนเขาก็บอกขายเฉพาะใบ แล้วเดี๋ยวนี้นวัตกรรมในการแปรรูปมันดี เขาก็เอาใบตะไคร้ ตะไคร้หอมก็ไปทำ เข้าเรื่องเครื่องกันยุง นะครับหรือบางคนก็ไปทำชาตะไคร้อะไรแต่มันขายได้หมดสมัยก่อนนะปลูกตะไคร้ตัดใบทิ้ง เราเอาแต่เง่าแต่หัวตะไคร้ไป นะต้นตะไคร้ไปใช้ประโยชน์ นะไปหาเดี๋ยวนี้ เขาไปแปรรูปไปอบแห้งส่งนอกก็ยังได้อีก นะบางคนก็บอก ฉันก็ทำกะเพราอย่างเดียว ไอ้อย่างนั้นก็จะไปเข้าเรื่องพืชเดียว นะครับแต่ถ้าท่านทำผสมผสานมันก็ผสมผสานแบบนี้ เวลาเราเลี้ยงปลา ในบ่อ นะในเกษตรทฤษฎีใหม่เรามีบ่อ แทนที่บ่อเราเนี่ยมันจะไม่อุดมไปด้วยอาหาร เราก็เลี้ยงไก่บนบ่อปลาด้วย นะ แล้วก็เอาไก่ไว้ที่สูง นี่ถ้ากล้าที่จะขังกรงไว้นะ แต่สำหรับผมผมผมไม่ไม่ไม่กล้าผมถ้าเลี้ยงต้องเลี้ยงปล่อย นะครับแล้วก็มีเล้าหมู อ้าว ให้อาหารไก่ให้อาหารหมู เออออกมาหมูก็กินขี้ไก่ นะปลาก็กินขี้หมู ขี้หมูเหลือ เหลือมันก็ไปเป็นอาหารของแพลงก์ตอน สาหร่ายตะไคร่ อ่าแล้วเราก็ปล่อยปลา ปลาก็มีปลากินพืช ปลาตะเพียนปลานิล นะอ่าเป็นปลากินพืช ชายบ่อเราก็ปลูกผักบุ้ง นะแล้วเราก็สับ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 ผักบุ้งเป็นอาหารปลา บางบริเวณเราก็เลี้ยงแหน จะเป็นแหนเล็กแหนเป็ด หรือจะเป็นแหนแดง นะฮะปลาก็กิน แล้วก็ขึ้นมาก็เป็นปุ๋ยได้ดี เนี่ยเราก็ใช้พื้นที่ชายบ่อริมชายน้ำ บนคันบ่อเราก็ปลูกกล้วยเราก็ปลูกมะพร้าวเราก็ปลูกไผ่ ไผ่เราก็กินหน่อ กล้วยเราก็ตกเครือมาเราก็เอาไปกินได้มันหักมันล้มกล้วยดิบอ้าวเราก็เอาไปแปรรูปนะเป็น ผงแป้งจากกล้วย คือมันปลูกอะไรแล้วมันรู้จักใช้เก็บผลผลิตมามันใช้ประโยชน์ได้หมด แต่นี่พูดกันตรงไปตรงมานะอย่างบ้านผมเนี่ยปลูกเยอะ แต่ไม่เคยเก็บ <laughs> ไม่มีแรงไปเก็บแล้วไม่รู้จะเก็บไปทำอะไร เพราะเราไม่ได้มีอาชีพตรงแต่ปลูกเพื่อดูปลูกเพื่อศึกษา นะครับอย่างมะขามเนี่ย โอ้มีอยู่ต้นสองต้นเก็บไม่ไหวมันดกมันเยอะ นะครับมันเยอะมาก เวลานี้ก็นั่งขุด ต้นมะขามใส่ถุง ก็ไม่มีแรงจะขุดอะไรซะอีกนะเพราะมันแก่นะเนี่ยเพราะความแก่ความชราที่ไม่อาจจะชะลออันนี้สำคัญนะครับอันนี้ก็คือการบริหารบ่อน้ำ ที่เห็นน้ำเขียวๆนั่นน่ะมันดูมันอาจจะไม่สวยหรอก เพราะมันไม่ใช่บ่อเพื่อการท่องเที่ยว ใช่ไหมดูอาจจะเขียวไม่ไม่ดูไม่สดชื่น แต่มันคือธาตุอาหาร เราก็ดูดน้ำจากบ่อไปรดผัก ดูดน้ำจากบ่อปล่อยไปในร่องสวนลงไปในนาข้าว มันก็เป็นอาหาร เป็นปุ๋ย เห็นไหมครับนี่คือประโยชน์ของการ ผสมผสานเพราะฉะนั้นการทำเกษตรผสมผสานเนี่ยมันยาก อย่าเข้าใจผิดนะ หลายคนเนี่ยเข้าใจผิดว่า ไม่ควรทำพืชเดียวควรจะปลูกพืชผสมผสานนั่นหมายความว่าอย่างน้อย คุณก็ไม่เจ๊ง เพราะมันค้ำกันไปค้ำกันมา และอย่างน้อยคุณก็มีกินมีอยู่ไอ้อย่างนี้คือเกษตรรูปแบบหนึ่ง แต่ถ้าคุณบอกโอ้ยผมนี่ชำนาญมาก ไอ้เรื่องการปลูกกระพงกระเพรา ผมมีคนครบวงจรเลย ผมปลูกกระเพราโหระพา หน้าฝน ผมก็ปลูกห่างหน่อยเพราะต้นมันโตเร็วพอต้นมันเริ่มโตมาผมก็เด็ดยอดมันแตกกิ่งแตกกิ่งเยอะๆมันก็มีใบมากๆแต่ถ้าหน้าแล้ง อากาศมันความชื้นมันน้อยผมก็ปลูกทีหน่อย แล้วเวลาให้น้ำผมก็ให้น้ำตอนเช้า นะตอนเย็นผมก็ไม่ให้เพราะว่าให้ตอนเย็นมันเปียกมันชื้น โรคราน้ำค้าง มันก็จะรบกวนก็จะเห็นบทใบด้านบนก็เหลืองใต้ใบก็จะเป็นฝ้าสีเทาๆจากเชื้อราอย่างเนี้ย แล้วก็ถ้าจำเป็นจะต้องฉีดพ่น เราก็ใช้เทรนนิวป้องกันกำจัดเชื้อรานะหรือถ้าเป็นโรคราน้ำค้างเราก็เอาไตรเบรสบลู นะมาฉีดพ่นป้องกัน อย่างนี้เป็นต้น นะเราก็ทำ ที่ว่าต้องครบวงจรคืออะไรปลูกก็ปลูกเป็น เวลาเก็บมาแล้วอ่ะ มีแรงงานเตาะผักไหม คำว่าเตาะผักก็คืออะไรเด็ดใบเสียใบที่มีปัญหา แล้วก็ต้องแต่งให้สวย ก่อนที่จะออกตลาดเหมือนกับแม่บ้าน จะออกไปจ่ายตลาดก็ต้องแต่งหน้าทาแป้งสักหน่อย นะไม่งั้นออกไปสมัยก่อนเขาเรียกว่าเป็นเยเพิง <laughs> เดี๋ยวนี้คำว่าเยเพิงคนไม่ค่อยใช้กันแล้ว นะครับอ้าวเพราะฉะนั้น ผมก็ฝากว่าคุณจะทำการเกษตรขนาดใหญ่โตแค่ไหน แบ่งพื้นที่เล็กๆมาส่วนหนึ่ง มาทำเกษตรทฤษฎีใหม่ นะฮะซึ่งก็คือเกษตรผสมผสานที่ผนวกเรื่องการบริหารจัดการน้ำเข้าไปด้วยนะฮะโดยแนวคิดของพระองค์ท่านนะครับ ท่านผู้ฟังครับ ถ้าท่านสงสัยเพิ่มเติมนะครับ ส่งถึง จดหมายนะ ทิดบ้วนบางประมา ตู้ปนสิบสองกำแพงแสนนครปฐมเจ็ดสามหนึ่งสี่ศูนย์ถ้าส่งไลน์ก็ ไอ ดี ไลน์นะครับ แอท ไซน์ บี ยู เอ เอ็น สองสี่เก้าสี่ ท่านจะสั่งซื้อ ฟิโปเนกกำจัดปลวกทั้งในไร่นาและในบ้าน นะครับก็สั่งมาได้ทาง ไอ ดี ไลน์ สั่งซื้อ โอโลซอยอัลตร้า ที่จะไปราดรถเพื่อที่จะให้น้ำซึมลงดินได้ดีก็สั่งมาได้ หรือจะเป็น พรีแอม สาร กำจัด แมลงหวี่ขาว แล้วก็เพลี้ยแป้งนะแมลงปากดูดต่างๆนะครับเป็นสาร อินทรีย์ใช้ได้ทั้งระบบเกษตรอินทรีย์แล้วก็เกษตร จี เอ พี นะครับ วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร